สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้มาเที่ยวเมืองลิงนะคะ เมืองลพบุรีกันค่ะ จะมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ วันนี้มาถึงก็มากราบ มาขอพรที่ศาลพระกาฬก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปนะคะ เป็นจังหวะรถไฟกำลังจะมาพอดีเลยค่ะ แล้วดูนะคะ ทหารเอกนะคะ หนุมานทั้งหลายค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะคะ ปางสามยอดด้วยนะคะ ดูเจ้าลิงน้อยนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทุกที่มีลิงนะคะ เต็มไปหมดเลย รถไฟกำลังมา ก็มีคนใจดีนะคะ มาไล่เขา เพราะว่าเขาจะค่อนข้างจะ ดุเหมือนกันนะคะ ต้องระวังเรื่องข้าวของที่ถือไปด้วยค่ะ ในบริเวณศาลพระกาฬจะเยอะมากค่ะ อันนี้เรายังข้ามถนนไปไม่ได้ ที่เล่นของเขาค่ะ เนี่ย ก็ทำไว้ให้นะคะ เรามาไหว้ข้างในนะคะ ศาลพระกาฬค่ะ มาลพบุรีก็มากราบที่ศาลพระกาฬนะคะ ดูลิงนะคะ มีคนเอาอาหารมาให้ค่ะ เยอะมากๆนะคะ ในบริเวณศาลพระกาฬ แล้วก็ปางสาม ยอดนะคะ อันนี้ให้อาหารลิงด้วยค่ะ มีคนเอาไปให้แทนนะคะ แล้วก็ไหว้กันค่ะ เนี่ยของที่นำมาไหว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ